พ่อโตแม่ตาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไม่ต้องกังวลเด้อ
สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับที่ช่อง
มีคณะกรรมการของเราคอยชี้ทางออกคอยบอกทางบุญนี่
อาราบสนใจลานะครับ
อยู่ตลอด
วันนี้
24 ชั่วโมงเนาะก่อนที่หมอลำท่านจะ
เราจะพาไปเลาะหลังเวทีอีกเหมือนเดิมนะครับ
ทดสอบ
พี่น้องครับไป
แสงสีเสียงจะได้เริ่มพิธีก็ขอทางวัดสักนิดนะคุณโยมต้องขอเวลาก่อนเด้อทางคุณโยมโยตัวบัณฑิตเนาะ
มา เราจะไปเลาะหลังเวทีแล้วเราก็จะมาอ่ะ
ขอเวลาทางวัดไปก่อนคุณพี่น้อง
คนหุ่มอีหยังเนาะไว้เนาะ
เพราะว่าบางวัน ก็ธรรมดาเพราะว่ามันก็มีมหรสพเนาะ
โอ้ย
วันนี้เองเช่นเคย
แท้แด
อาลา
บ่สนใจล่ะโอเค
โอเค
โอเค
เอา
ก็ขอ
บ่สนใจหลาแต่ว่าโอเคหมายความว่าจั่งใดวะ
บอกญาติโยมเนาะนี่
เสื้อหมดแล้ว
หมดแล้วเหรออุ้ยมีเยอะเลย
ขอบอกญาติโยมเนาะบูชา
ขอหน่อย
ทิพยมาลา
ได้เลย ไปเอาเลยตลอดเลยไปเอาได้ตลอดเลย
ดอกไม้ธูปเทียนทองนี่ ชุดใหญ่
ลาไปเอาได้ไหม
300 บาทพี่น้อง
ฮะ
ลาไปเอาได้ไหม
ไม่ใช่เนาะกระเป๋าเป็นของที่ระลึกเป็นกระเป๋าเศรษฐี
โอ้ยหลานเอาไปเอาเป็ดเทพมาติดน่ะ
และวัตถุมงคล
อีภาคมึง
เอาติดเป็ดเทพเลยมาติดน่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อสมภารเจ้าอาวาสวัดของเราเนาะพี่น้องนี่ทำบุญชุดใหญ่เนาะได้รับกระเป๋าเป็น
ยังอีก
อาเป็นอีหยังพ่อ
ของที่ระลึกฉลองศาลาการประเรียนนี่เป็นกระเป๋าเศรษฐี
หาอุปกรณ์บ่พ่อ
บ่เซ็ตบังได้เดี๋ยวนี้ก็บ่เซ็ต
พี่น้อง ไม่ต้องห่วงพี่น้องกระเป๋าเศรษฐีนี่พ่ายไปใส่เงินปั๊บเป็นกระเป๋าเศรษฐีเชิญเจริญพรจากคุณโยม
ไม่หยังพัดลมไปหยัง เอาพอดีแต่ว่า
โอ
คุณโยม้พี่ผู้ชายคุณโยมพี่ผู้หญิงเนาะคุณโยมพี่ผู้ชายที่
ย
บ่แม่นเอาเมียแต่น้อยเด้เอาเมียซุมื้อ
ใจงาม พี่ผู้หญิงเนาะคุณใจดีนั่งเก้าอี้
โอ้ย
เอาบ่สุบา
แล้วหลวงพ่อประธานเป็นพระประธานนี่
<laughs>
นะเดี๋ยวองค์หลวงพ่อพระประธานเนี่ยท่านมีเมตตามากเลยเอาว่าตามอาตมานะ
โอ้ย
พ่อหมุนแม่เนี่ยพ่อ
สาธุสาธุ
แม่นสิแม่นนี่ติ
พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
น่าเปิดได้แล้ว
ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทอง
อารมณ์ใหม่จังไดจัง
เป็นยังล่ะ
ก้อนเงินก้อนทอง
อย่าเฝ้าไปเปิด
โพเงินโพทอง
โอ้ยผู้นึงยังหมุนอยู่
อันบริสุทธิ์ขาวดุจดังดอกบัว
ผู้ลูกมันก็จำว่า
ยกขึ้นไว้เหนือหัว ถวายแด่พระพุทธถวายแด่พระธรรม
เปิดได้แล้วว่าสัตว์มือพออยู่กับใบพัด
ถวายแด่พระสงฆ์ขอให้ถึงเมืองแก้ว
กดเปิดว่าเดี๋ยวบางหัน
ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทินสาธุ
พัดลมมันใหม่อยู่แต่ว่ามันหนังงาน
คุณโยมเชิญเจริญพรกัน
<laughs>
นี่มีปัจจัยเนาะตามกำลังศรัทธาปักเสโพเงินนี่โพเงินก็เปรียบเสมือนคุณพ่อโพทองก็เปรียบเสมือนคุณแม่เลี้ยง
เห็นว่าได้สนเข้าไว้เห็นบ่นี่
ไอ้ร่มไปหาเก็บมาประกอบ
ดูเรามาเนาะตั้งแต่อ่อนตั้งจิตเองเข้าฝาหอยนี่นะ
หาเก็บมาประกอบ
หมดกล้วยไปหลายหวีหมดบนลงตาหวีนี่ไปหลายกระป๋องพี่น้อง
ค่าโตละ 50,000
เรามาทำบุญให้ท่านเนาะแค่นี้จะเป็นอะไรไปก็เชิญเจริญพร
ฮะ
ค่าโตละเกือบ
จ้า นี่ปักทองเงินโพทองแล้ว
ค่าโตละประมาณ 100,000 เลย
ตอนนั้นแผ่นทองเนาะเอาติดตรงนี้ปวดแข้ง
อิหยังว่าหันละอิหยังล่ะ
ว่าหันว่าหาหันใจเทียเดียวแสนเลย
เจ็บขาพี่น้องยกขึ้นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจปวดตรงไหนก็ติดไปตรงนั้นนะ
เออเป็นหยังล่ะ
แม่ไปยิงยังน่ะ
เมื่อปิดท พระมาทานแล้วก็อย่าลืมรับน้ำพุทธมนต์รับฝ้ายผูกแขนจากหลวงพ่อ รับน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรานี่รับน้ำพุทธมนต์รับฝ้ายผูกแขนอาจารย์น้อยมาทำบุญแล้วได้ฝ้ายผูกแขนได้รับน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะพ่อน้องแม่น้อง โดยเฉพาะฝ้ายผูกแขนให้เป็นเมตตา
โอ้ย
ไปทางไหนคนก็รักคนก็หลงนะ
ก็ยังมาหัวหยังกระดอกกระเดือดอก
มหานิยมพี่น้อง
กูสิซุกใส่นี่อยู่
โดยเฉพาะนิยมบุญกุศลโดยเฉพาะพี่น้อง
หากเอ้ย
เออ
ญาติโยม
สิหัวโพดหัวโพ
ผู้ร่วมบูชาผ้าไตรชุดใหญ่
อีหลีนั่นล่ะ
หัวคักหัวแหน่
ดอกไม้ธูปเทียนทองทองแท่งเล็กนะพี่น้องชุดใหญ่300 บาทนี่ได้รับกระเป๋าเศรษฐี
โอ้ย แย่ด่าเขาเลย โอ้ยกูจะมาปาดมึงนั่นล่ะอีผี
กระเป๋าที่ระลึก จากพระคุณพ่อ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้รับวัตถุมงคลอีกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เอาเชื้อเชิญเจริญพรจากคณะกรรมการมาช่วยกันด้วยพัดลมผ่าไต
มันบ่ติด
พัดลมผ่าไต แล้วก็พอเงินพอทองด้วยแม่
มันจะตายจังไดอันนี้ก็เสีย
ว่าจะพอเงินพอทองเอา
กระบอกก็บ่มี
เออ
หัวปืนก็บ่ยังแล้ว
พอเงินพอทองเด้อ
พี่เอกไม่ใช่
ทุกการมาช่วยกัน
พี่เอกลามื้อนี้
เอาเชื้อเชิญเจริญพรคุณโยมนะ
เป็นหยังบ่สบายติ
ฮะ
บ่สบายติ
มันอยู่ในเต็นท์ ลาอยู่ในเต็นท์
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยลาอยู่ใน บ้านในหอดเวลาเนาะ
<laughs> มันทันได้ฮอดเวลามันออก
โอ้ย
จังว่าวันต่างฟังทางสร้างความสุข โยม
<chuckles>
เอาแน่
โอ้ย
ผู้ขัง
นี่ล่ะรู้แล้วมันมึนได้ไผ
อายุ
DNA แม่คักคัก
พันปีกันอยู่
ต้นผักติ้วบ่
ไหนถึงจะ
น้ำบ่อาบ น้ำบ่อาบไปนอน
ท่านตายท่านตายนี่มัน
โอ้ยบ่ตายจังไหน
โอ๊ย <laughs>
การย้ำไร
ไปหาคนใหม่พอแล้วพอเห็นแต่มันตาย
เอ้า ใจผม
เ
อุ้ยสมือหาง่ายแล้ว
ออกไป ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนลูกง่ายแล้ว
มึงออกเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้
พุทธมนต์จากหลวงพ่อเด้อ
ออกไป
สูงแรงโลกนี้มองทองมูกันนัว สูงโลกนี้สัพพสิ่งเงินทองในแค่ความ
เอามึงขึ้นไปนอนใส่พรุ่งนี้น่ะ
นี่เด้อ่านเอากันเลยล่ะ
สามโล วันนี้ออกฉากไหน
ขออย่ามาไก่
ฉากแรก
ตารางยาใส่มาหวัง
ของเทวดาเก่าแต่มาฉากสาม
ความสุขในโลกนี้อย่างนี้เป็นว่าคือ
ฉากแรกแล้ว
โอ๊ยบ่ทันได้กินข้าวอยู่ มาฮอด เดี๋ยวช่องอาละบ่สนใจหล่าสิไปหากินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้
เช็คเช้าแล้วนะครับ
มื้อนี้มาทัน ช่องแลงมาทันพอดี โอ้ยแม่งเนาะ ย่างมาเอาย่างมาเอาเด้อผีเสื้อ
อาลาบ่สนใจหลาแล้ว อาลา
โอ้ย อ้าว อุ๋งอิ๋งบ่สนใจอาอุ๋งอิ๋งสนใจหมานี่กูสิตั้งชื่อใหม่ก่อนนะ มาเห็นหมาแล้วมันแล่นหนีเราเลย
สาธุโมทนาบุญโอ้ยแม่เนาะนี่ ตัว มาหลายเมื่อเฮ็ดเสมอพระครูมาตรงนี้ได้
สมศรี เธอรู้จักบ้านเธอไหม
เอาไปหันเนาะ คือสิ โอ้ย คือสิมันจวดๆ ว่ะ
ได้กระเป๋าเศรษฐี วัตถุมงคลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ชุดนี้ชุดใหญ่ 300 บาท ก็เชิญเชิญเจริญพรจ้า
เขาเลี้ยงดีเด้นี่
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งมวลเนาะ
หมาจะได้ไม่ยังขู่หนูอยู่
รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพี่น้อง
หมาจะได้มาสวยแท้ บ่ มันกับแม่คือกัน
ยกขึ้นอธิษฐานจิตอธิษฐานใจแม่
ข้าพเจ้า
ขอพรขอเพิ่มเสริมบุญบารมีเสริมโชคชะตาราศี
มาแล่นเร็วแท้ ว้า แล่นกุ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 นไป
สังฆบูชา ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนทอง ก้อนเงินก้อนทอง
แล่นวุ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 ่นไป แล่นไวฮ้าย
อันบริสุทธิ์ ขาวดุจดังดอกบัว
ปาด บุก พ่อหวัดดีพ่อ บุกห้องสูทก่อน ปาด เอาแบบนี้พี่แองจี้ เปลี่ยนนาทีละสูท
<laughs>
เขาไปลองวักหนึ่งแล้วก็แล่นออกมา แล้วก็มาเปลี่ยนเขาที่แล้วก็เข้าไป
ลงมาจะเปลี่ยนทันบ่
เขาไปร้องนาทีหนึ่งแล้วก็แล่นมาข้างเวทีแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ออกไปร้องอีก เพลงหนึ่งเปลี่ยนสามสูท โอ้ อันนี้คือแค่ส่วนเล็กน้อย
ส่วนเล็กนะคะ
เล็กมากนี่ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 18 สูทหนึ่ง 800 คูณ 100 มี 19 สูท
20
20
ยังบ่หมดจ้ะ
ยังบ่ทันได้เบิดอีก อันนี้คือเอามาได้นี่ แค่ 20
อยู่ทั้งรถ
ทั้งรถอีก บ่ เฮาเอาลงมามื้อละ 20 สูท
คือยากอยู่ว่าเฮ็ดจังได๋จังสิ
เอ้า อ้วนก็เวลาขึ้นไปอ้วนก็ใส่ขึ้นไปด้วยสิ อ้วนก็ใส่ขึ้นไปด้วยเลย
ใส่ได้เลย พี่อุ๋งอิ๋งใส่ได้ทีละสองชุด เพราะว่าชุดน้องใส่ได้ขาข้างหนึ่ง จากข้างนี้จะใส่ข้างหนึ่ง ใส่ได้ทีละสองชุดเลย แม่น
ใส่สามนะ นี่ไง เอาสูบใส่นี่อีก
เอาสูบใส่นี่อีกเหรอ มันจะคาอยู่จิหลุยตรงนี้ติล่ะ มันลงข้างล่างไม่ได้น่ะ ชุดอุ๋งอิ๋งหน่อยคือยังนี่
บ่น้อยดอก
แล้วลงอะไรนะ
แหนมทอด ไปหากินข้าวได้นี่ หิวข้าว อุ้ย งามงามแม่ งามอยู่
ก็บ่เป็นชุดอุ๋งอิ๋งสิ
แม่น แต่ว่ามันเป็นสีนี่
เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ